สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับรายการใหม่ Advice Spectrum นะครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจปลอมตัวเป็นพนักงานขายของกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ Advice สาขาใหม่ล่าสุดนะครับ The Forest อยู่ข้างมอกรุงเทพเรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวข้างในกันดีกว่าไปมา อันนี้เราจะมาสวมบทบาทเป็นพนักงานกัน ยึดสาขาวันหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้มันจะมีลูกค้าคนไหนเข้ามาไหมนะครับ ซึ่งเราจะแบบลดแลกแจกแถมกันนะครับ แล้วลองดูว่าสเปคในวันนี้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรารอเหยื่อกันก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะมากี่โมง นั่งรอประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง ไป
เฮ้ย มีเงินอยู่หมื่นกว่าบาท ซื้อคอมได้สักเครื่องไหมวะ โอ้ สเปคนี้ดีไหมดีไหมนะ เฮ้ย แอดไว้ว่ะ เข้าไปปรึกษาดีกว่า เงินหมื่นกว่าบาท ซื้อคอมได้ไหมเนี่ยที่แอดไว้ ร้านคนใหญ่เลย
เอ้าลูกค้ามาพอดีเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ พี่ผมมีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทเนี่ย อยากได้คอมสักเครื่องหนึ่งนะครับ
เท่าไหร่นะ
หมื่นกว่าบาท
อันนี้คือ
อ๋อ เดินมานั่งรถมากำลังจะเก็บเข้าเป๋า
อ๋ออ๋อตกใจอันนี้ว่านี้คืองบซื้อคอม
อ้าว มีเงินอยู่หมื่นกว่าบาท อยากได้คอมมาเล่นเกม
อ่ะ หมื่นกว่าบาท เล่นเกมหมื่นเท่าไหร่ดีกว่า
อ่าฮะ หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
อืม
เอาแบบหมื่นเจ็ดเป๊ะๆเลยนะ
อ่าหมื่นเจ็ดเป๊ะๆเลย
เอาคอมไปทำอะไรก่อน
เอาไปเล่นเกมเลย อย่างแรกเลยวัยรุ่น FiveM ต้องมา
วัยรุ่น FiveM
เย้
มีเล็งตัวไหนเป็นพิเศษไหมการ์ดจอ
การ์ดจอจริงๆ อยากได้สามศูนย์หกศูนย์
สะโอ้โหน้อง
มันแต่มันเกินไป รู้แหละ
งบเท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดการ์ดจอหมื่นกว่าบาทน่าจะไม่พอ
อ่ะ
พี่ว่าตัวนี้ดีกว่า
อืมโห สีเขียวตัวนี้
จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์
ครับผม
คิดว่าน่าจะเล่นเกมไหว
ทุกเกมเลยไหม
ทุกเกมเล่นได้สบายฮอกวอตส์เอ่ย Forza เอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยตัวนี้
อืม แต่ FiveM
FiveM สบาย
อืม แต่ว่าการ์ดจอนี้มันตัดต่อวิดีโอได้ไหมเนี่ย ผมนี่สาย media นะ
โอ้โห นี่เด็กมอกรุงเทพเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห นั่งรถมอไซค์มาเอาสิ
โอเค ได้ งั้นเอางี้ดีกว่า ถ้าบอกว่ามีตัดต่อด้วยแนะนำการ์ดตัวนี้
อ่าฮะ โอ้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยการ์ดจอนี้ เป็นยังไงเนี่ย
มันคือการ์ดจอ Intel Arc เอ สามแปดศูนย์ ตัวนี้คือข้อดีตรงที่มันมี Encode เอ วี วัน ด้วย
เฮ้ย มันคืออะไร
ฮะ Encode เอ วี วัน คืออะไร มันเอาไว้ทำการตัดต่อ ทำ live stream ทำอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งการ์ดตัวนี้มันค่อนข้างเก่งด้านนี้มากกว่าแต่ว่ายังเล่น้เกมได้ด้วย
โอ
เออ แนะนำเอาตัวนี้แล้วกัน
อ๋อ ราคาดีไหม
ราคาดีไหมลองยิงเช็คราคาดู
โอ้ยยิงเองเลย
ยิงเอง เท่าไหร่ครับ คุณลูกค้าฝากดูให้ด้วย
โอ้โห ใช้ลูกค้าแล้วด้วย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาททีนี้
มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรพิเศษอีก
หมื่นเจ็ดใช่ไหม
อ่าฮะ
ในไหน ซี พี ยู Intel ไปแล้ว เอางี้ดีกว่า พี่มี ซี พี ยู แนะนำตัวหนึ่ง
อืม
เป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่ Gen สิบสามเลย
ว้าว
เออแต่
เป็นที่สามด้วย
Gen สิบสาม
ก็คือใหม่ล่าสุดเลย
ใหม่ล่าสุดต้องบอกก่อนว่า Intel ของเราจะมีหลาย Gen แต่ว่าตัวที่จะหยิบให้เนี่ยคือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว
อืม
เป็น ไอ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอฟ
ครับผม
เออ ไอ สาม เล่นเกมได้
เล่นเกมได้
ตัดต่อไว้
ถ้าอย่างนี้ใช้ ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ได้ไหมเนี่ย
ถามว่าได้ไหมก็ได้นะถ้าถ้าน้องอยากได้
อ่ะ
แต่ว่าพี่ว่าแนะนำเป็น ไอ สาม ดีกว่าบอกว่าเอาไปเล่นเกมเป็นหลัก
แย่
ตัดต่อเป็นรอง
อ่าฮะ
เออ ตัวนี้น่าจะจบกว่า เนื่องจากว่ามันได้
ครับผม
single thread ที่แรงเล่นเกมลื่น
อื
อ่ะ
ม
สองตัวฝากเช็คราคาเหมือนเดิม
โอเค อ่ะ เช็คอีกแล้วนะครับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบบาท
สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท น้องบวกไว้ด้วยนะว่ากี่บาทแล้ว
นั่นไง ตายหาแล้ว
ต่อมา
ครับผม
พี่ว่านะเซ็ตประมาณนี้พี่ว่าเอาเมนบอร์ดแพ็กตัวธรรมดาน่าจะเพียงพอ
อะไรอ่ะ อ่าฮะ เอ็ม ดอท ทู ด้วย
มี เอ็ม ดอท ทู แน่นอนยุคนี้ต้อง
ว้าว
เอ็ม ดอท ทู รู้จักด้วยเหรอ เอ็ม ดอท ทู
นี่ไงกล่องเขียนอยู่
อ๋อ
<laughs>
อ่าโอเค เมนบอร์ดตัวนี้พี่มองว่าจับคู่กับ ซี พี ยู ตัว ไอ สาม อ่ะมันกำลังดีใช่
ครับผมอืม
ราคาไม่โหดเกินไปอยู่น่าจะประมาณ
ครับ
สองสามพันมั้งตัวนี้ ฝากเช็คเหมือนเดิมแล้วกัน
ดีก็ทีเหมือนเดิมสองหกเก้าศูนย์ครับ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทสามกล่องนี้เท่าไหร่แล้ว
ครับ โอ้โห ประมาณแปดพันกว่าบาทแล้ว
ใช่เหรอ การ์ดจอก็ หกพัน
อืม
เมนบอร์ดก็ สองพัน น้องจะโกงพี่หรือเปล่า ประมาณ หมื่นสอง
อ่ะ
พัน อ่า
ผมจำราคาไม่ได้
เครื่องคิดเลขอยู่ในหัว
อายา
ประมาณ หมื่นสองพัน แล้ว ทีนี้ต่อมาพี่มองว่าน่าจะต้องมี power supply สักตัวหนึ่งดีๆหน่อย
ครับผม
อืม
โอ้โห ตัวนี้
คุ้นๆ
นะ คุณคุ้น
เหมือนคู่ใจยังไงก็ไม่รู้
คู่บุญ
อ่า คู่บุญ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เซตนี้น่าจะเพียงพอ
ครับ
จะเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมเครื่องนี้แบบ
นะฮะ อย่างมากก็ใช้แค่ตัดต่อวิดีโอ
อ่างั้น power ตัวนี้พี่ว่าน่าจะพอ
ครับ
น่าจะอยู่ประมาณ เก้าร้อย ฝากเช็คเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหนึ่งพันเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเห็นไหมไม่แพงตอนนี้อยู่เท่ากับทั้งหมดประมาณกี่บาทละ
อ่าฮะ ไม่แพง
ประมาณ หมื่นสามพัน
ครับ
แรมอยากได้ประมาณเท่าไหร่
สิบห้าข้ามเดือนแปด
เฮ้ย จะบ้าเหรอ หมายถึงความจุ
มาตรฐานเขาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
ก็ประมาณ สิบหกกิกน่าจะพอได้ไหม
อืมครับผม ได้
ลองส่องนี้มีตัวไหนแบบชอบใจเป็นพิเศษไหม
เนี่ยเนี่ยคิงตันเนี่ย
อ่าได้ตัวนั้นเลยนะ
อ่าตัวนี้มั้งอ่าตัวนี้แหละดี
ตัวนี้นะ โอเค
ดี อาร์ สี่ไหม
ได้ พี่มองว่าเครื่องนี้น้องเอาไปเปิดไฟ อาร์ จี บี ไหมอะ
ไม่เปิดอะ
อยากได้ไฟก็ไปผับข้างๆแถวนี้เอา
เอามีด้วยเหรอแถวนี้
โอ้โห ไฟ อาร์ จี บี เยอะแยะตามผับ
ทำไมเคยเที่ยวเนี่ย
บ้าเขาบอกกันมา อ่ะ ตัวนี้พี่แนะนำจะเป็นตัว แรม ดี ดี อาร์ สี่
ครับ
แปดกิกสองแถว เป็นสิบหกกิก
อืม สิบหกกิก
เออ แค่นี้ใช้งานเพียงพอ
เย่อ้าวแล้วผมไม่มีความจุแล้วผมจะเซฟงานไงเนี่ย
เอา
เอา
เอางี้ สักกี่กิกดี ห้าร้อย
คนเดียวก็พอแล้ว
ใช่เปล่า
อืมพอคนเดียวพอ
ห้าร้อยกิกแล้วกัน
อืมเดียว
อืม เอาชีวิตจริงมาเข้าเรื่อง
อืม
<laughs> ห้าร้อยกิกห้าร้อยกิก
ห้าร้อยกิกแล้วกันนะ
โอเค งั้นเอาเป็นตัว ได้เป็นตัว เอ็น วี สอง ห้าร้อยกิก
ไอ้ N มันมาสองมันต้องมี เอ็น วี หนึ่งมันต่างไงครับ
มี เอ็น วี หนึ่ง เนี่ย มันจะเป็น พี ซี ไอ สามจุดศูนย์
อืม
ตัวเนี้ย พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ เพิ่มตังค์นิดเดียวได้แรงกว่า จริงๆ คือจะบอกว่าโคตรแรงแล้วก็ราคาถูกด้วย
ไม่
เออ แนะนำแนะนำ
โอเคโอเคโอเคตามนั้นนะ
มันจะเหลืออีกหนึ่งอย่างเคส น้องซีเรียสหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ซีเรียสฮะ
ไปเดินดูไปเดินดูซะหน่อยไหม
พี่หยิบอะไรก็ได้หมดเลย อ่ะไปก็ได้
ไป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 เดินดูบ้าง
ไปไปเลย เหมือนตุ๊กปลาไฟเหมือนลิเกใหญ่ไปใหญ่ไปเต็มโต๊ะ
คุณลูกค้าเลือกได้ยังครับ
ยังเล่นไม่ได้พี่อยากได้ราคาถูกๆอ่ะผม
อยากได้ดีๆ
อยากได้ดี
แต่ถูกๆโอ้โห
ถูก
คุณเป็นลูกค้าที่แบบว่าเข้ามาถูกร้านแล้วแหละผมมองว่างั้น
ๆเฮ้ย
เพราะว่าที่นี่เรามีของถูกและดีผมมองว่าน่าจะเป็นตัวแถวๆบริเวณนั้นลองไปดูไหม
ครับผมถูกได้ดี แน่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 
ไปไฟ อาร์ จี บี เอาเยอะเปล่า
ไม่ต้องเยอะมากครับแสบตา
ลองดูตัวนี้ไหม ไอ ที Sonar เอาใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป
อ๋อ
ประมาณพันนิดๆเออ
อ้าย
อยู่ประมาณพันต้นๆ
ตอบโจทย์
ใช่
อ๋ออ๋อมีไฟแค่สองจุดเอง
ใช่ แล้วข้อดีเลยนะ
ครับ
มันระบายความร้อนได้รอบข้าง นี่
ว้าว
มีช่องหมด
อ๋อพวกรูนี่คือระบายความร้อนหมดเลย
ได้หมด ได้หมด เป็นกระจก tempered glass ด้วย
เฮ้ย
อ่าชนแตกแน่นอน
บอกแล้วไม่แตกยังอ้าว ตัวนี้ก็ได้พี่ตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาตัวนี้นะ
อ่าตัวนี้เลย
งั้นผมรบกวนลูกค้ายกไปตรงนู้นให้หน่อยครับ
ว่าแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะหนักไหมครับ
ไม่หนักครับกำลังดีเคสตัวนี้
ครับผมผมหนักครับ
อ๋อโอเค อ่ะตอนนี้เรามีเคสหนึ่งตัว
ครับ ผม
power supply เป็นสอง mainboard สาม การ์ดจอสี่
อ่า
ซี พี ยู ห้าเอส
อืม
เอส ดี หก แรมเจ็ด
ครับผม
เจ็ดชิ้นเนี่ยครบเรียบร้อย
เจ็ด ครับ
พร้อมที่จะประกอบเอางี้เดี๋ยวพี่ขอคิดตังค์รวมแป๊บหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวพี่คิดเองเดี๋ยวพี่คิดเองเช็คราคาให้น้องเช็คได้แต่คิดคิดราคาพี่คิดเองอ่ะโอเค
ได้ครับ
ซี พี ยู ราคา สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับแล้วก็ตัวแรมจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอครับจะอยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอส เอส ดี ครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้แล้วก็ในส่วน power supply หนึ่งพันเก้าสิบ บาทด้วยกันแล้วก็ตัวเมนบอร์ดจะราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทสุดท้ายตัวเคสครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทผมคิดว่าคุณลูกค้าน่าจะโอเคนะกับราคาของประมาณนี้
อ้าวพี่แล้วมันเท่าไหร่อะทั้งหมดเนี่ย
เอาทั้งหมดใช่ไหม
อ่ะ
นี่เลย
เกินไหมเนี่ย
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบบาท
โอ้โหเกิน
เพิ่มอีกนิดเดียวได้แรงเลย
คนรักคนรักลดได้อีกไหมครับ
เอาลดอีกเหรอ
ลดอีกไหมครับ
เอางี้พี่ให้ราคาพิเศษเราคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
ห้ามบอกใครเลยนะ
ได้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 
มีงบเท่าไหร่นะเมื่อกี้
หมื่นเจ็ด
พี่ลดให้เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแล้วเอาอีกร้อยหนึ่งอ่ะไว้กลับหอ
ได้พี่ได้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 
เอานะ
เอาดีเลย
โอเคดิวงั้นเดี๋ยวพี่ไปประกอบให้แล้วเดี๋ยวน้องรอสักชั่วโมงนึงแล้วค่อยกลับมารับเครื่อง
อืม
เออ
ได้หิวข้าวพอดีเลยแต่แต่เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงถ้าผมไปบอกเพื่อนต่อเนี่ย ให้เพื่อนมาซื้อด้วยได้ไหม
พี่กลัวเจ้าของเขาจะบ่นพี่
ทำไมอ่ะ
เอางี้แล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่แอบทำลิงก์ไว้ให้
อุ้ยลิงก์เลยเหรอ
เออบอกน้องมาเลยนะตรงนี้นะตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
คือข้างล่างใช่ไหม
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่นี่นะ
อ่ะ
บอกเพื่อนๆไปกดสั่งตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย
สำหรับลิงก์นี้เท่านั้นจะได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เออ
โอ้ดีดีดี
ห้ามบอกใครนะ กดตรงนี้นะหรือใต้
ครับผม
description ก็มีนะ
เฮ้ย
อ่า
ไม่เตรียมเลย
ไม่มีอย่าบอกใคร
อืมโอเค ไม่บอกใคร
บนหัวคลิปก็มี
โอเค
อ่าลิงก์นี้เท่านั้น
สัญญา
ราคาเท่านี้
ครับผม
ไปเดี๋ยวพี่ส่งไปประกอบกันแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงน้องมารับ
ครับผม หนึ่งชั่วโมงโอเคครับขอบคุณครับ
จัดไป ฝากยกไปช่วยพี่ประกอบด้วย
ได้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 โอ้โห โอ้โหอิ่มดีประกอบคอม
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
เฮ้ยโอ้โหสวยเนี่ยจอ
เปล่าครับผมเครื่องครับเครื่องเครื่องเครื่อง
อ๋อ โอเคโอเคไหนฮะ
ลองลองลอง test ดูก่อนได้นะครับว่ามันแรงพอหรือเปล่าสำหรับเครื่องนี้
test ได้เลยครับ โอ้โหคนแรงเลย
ยัง
เอาละ
ลองได้เลยครับ มีลงเกมลงอะไรต่างๆให้ test เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ลองลองเช็คสเปคเครื่องก่อนไหมครับ
ครับผมได้ฮะ
อันนี้ประกอบมาเสร็จแล้วนะครับ ซี พี ยู เป็น ไอ สาม หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับผม
เอฟ ที่บอกไว้
นะฮะ
แล้วก็แรมตัวนี้ สิบหกกิก เป็น แปดคูณสอง bus สามพันสองร้อยเลย
อ่าของคิงตันนะ
ใช่แล้ว การ์ดจอครับ ASRock ครับ Intel Arc เอ สามแปดศูนย์ตัวนี้เล่นเกมก็ดี
ครับผม
ตัดต่อก็แรง
อืม
เมนบอร์ดครับ ตัวนี้เป็น ASRock ครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ใช้งานสบายๆ
ครับผม
แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสองกิก ถ้าไม่พออยากเพิ่มฮาร์ดดิสก์เรามีบริการนะครับผมส่วน
ได้เลยอืม
power supply case ไฟประมาณนี้พอไหมครับ ไม่เยอะเกินไป
โอ้พอโอเคมีสองจุดพอครับผม
นะลอง test ดูก่อนครับ
พี่ไม่มีอะไรให้ผมบ้างเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ ก็ใช้กับโต๊ะไม่ได้เหรอ
โอ้มัน มันไม่ได้ดั่งใจ
เอางี้
เลยไม่พอ
พี่แถมพิเศษให้เลย
เฮ้ย
แถมแผ่นรองเมาส์ให้ฟรีเลย
อ่ะนะ
ไปเอากัน
เอาด้วยได้ยังอ่ะได้ยัง
ใจเย็นครับ ใจเย็น ไหนๆก็เห็นซื้อการ์ดจอ ASRock แล้ว
ครับผม
เมนบอร์ด ASRock แล้ว
อ่ะฮะ
พี่แถมตัวนี้ให้
อืมจีจีนะ
แผ่นรองเมาส์
ว้าว
นี่
เข้าเกมรอเลยแล้วกันนะ
เอาไปเลยครับ นี่ เนียนเนียนเนียน
อืมเนียนๆลื่นปื๊ด
แถมช่วงนี้นั่งหน้าคอมบ่อยปะ
ใช่ นั่งหน้าคอมบ่อยมาก
กลัวปวดคอ
ครับผม
นี่ แต่ก่อนที่จะหายปวดคอ
เข้าเกมรอเลยฮะ
เป่าให้หน่อยพี่แถม
อย่างเงี้ย
พี่แถม พี่แถม
แถมเลยต้องใช้เองนะ
แถมเป่าเลย ไวๆสิ ไวๆ หน้าแดงนะครับ ลูกค้าผมหน้าแดงไม่เป็นไรก็ได้น้องน้องน้องกลับไปเป่าที่บ้านก็ได้น้อง เก็บเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเอาเข้าแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับ ผมว่าคุณลูกค้าไปเป่าต่อที่บ้านเนี่ยครับ
ได้ครับไม่มีปัญหานะ
อ่า
ซ้อมไว้ก่อน
รักษาออฟฟิศซินโดรมได้ครับ
นะ
อ่าลองเล่นเกมดูดีกว่า
ลองอยู่ครับผม
เข้า setting ดูก่อนเลยครับผม
อา setting นะครับ
ครับผม
นี่ครับ
Full Screen
อืม
ที่บ้านใช้จอ Full เอช ดี ป่ะ
ใช่แล้ว
อ่า นี่ Full เอช ดี แล้วก็ฟังก์ชันนี้พิเศษสำหรับการ์ดจอ Intel เท่านั้นเลย
ครับผม
อ่า เป็นตัว เอ็กซ์ อี เอส เอส เล่นแล้ว frame rate พุ่งแน่นอน
อืม พุ่งแน่นอนมันช่วยอะไรครับ
ใช่ มันทำเป็นเหมือน upscale ให้ภาพมันแบบสวยเหมือนเดิม แต่ว่า render ที่สเกลต่ำลง
อ๋อ
อ่าลองลองดูกราฟิก setting นิดนึง
กราฟิกกราฟิกครับ
เครื่องนี้ หมื่นเจ็ดพัน ปรับ medium
medium Hogwarts Legacy
อ่า Hogwarts Legacy
โอ้โหเอาเรื่องนะ
คือน้องบอกว่าอะไรนะวัยรุ่น FiveM ใช่ไหม
เป็นเรื่อง FiveM
ถ้าฮอกวอตส์มันเล่นได้อะมันเล่นได้ทุกเกมเลย
อ่ะ โอ้ยบอกฮอกวอตส์เป็นเกมใหม่ใช่ป่ะ
เออ ใช่ กินสเปคสูงที่สุดตอนนี้แล้ว
ว้าว
อ่ะลองเข้าไปเล่นดู
อือหือ
สี่สิบกว่าเฟรม
ยังลื่นอยู่ไหวเล่นยังไงอันเนี้ย
เอาแล้วน้องบอกอยากเอาไปเล่นฮอกวอตส์รอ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 ตามเนื้อเรื่องหน่อยครับ
ผมยังไม่ถึงเลยไง รันเรื่องเหรอ
คอมเก่าเล่นไม่ได้เลยสิ
ใช่เห็นเขาอยากจ่ายค่าเทอมไง
โอ้โห
อยากจ่ายบ้างค่าเทอมนี้
ค่าเทอมตัวเอง อ๋อ โอเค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 
อืมจะเอาอะไร
อ่าไปกดเราเป็นลูกสีน้ำเงินกด C ฮือไปอีกทีนึง นี่ได้ห้าสิบคะแนนด้วย โอ้โห
โอ้โห โคตรเก่ง
เป็นไง โอเคปะ
โอเคลื่นเปิด
สบายเลยอันนี้สี่สิบกว่าเฟรม
นี่เราทุบไอ้คนนี้ได้ไหมเนี่ยชนะเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้แข่งกันแข่งกัน
เอาไม่ได้เหรอ
แต่ต้องบอกนิดนึงฮอกวอตส์มันเป็นเกมกินสเปคแรมเห็นว่าแรมสิบหกกิกมันเต็ม
กินแรม
limit แหละ
โอ้เกือบเต็มเลยนะ
ใช่ใช่แต่โหหมื่นเจ็ดน้องแค่นี้คุ้ม
คุ้มจริง
อ่ะเดี๋ยวไปลองอีกสักเกมไหม
อ่ะเอาอีกเกมเลยเอากันหน้านี่ฮะ
ไปลองลองเกมยิงปืนปกติเล่นยิงปืนไหม
ยิงยิงยิง
เอาไปลอง พับจี ดู
โอ้ยพับจี
นี
โอ้
่ Full เอช ดี Full Screen
โหดีโอ้โหเต็มที่
อ่า Advanced Advanced ดูดูค่า setting ปรับ Medium เหมือนกัน
เห็นไหมนะ อ่ะ
Render Scale ร้อยนะ
ร้อยเลยนี่คือหน้ามาตรฐาน
อ่าลองเล่นดู
ลองเล่นเลย โอ้โหมาถึงก็แปดสิบเฟรมแล้ว
อ่าโดนโดนโดนล้มแล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ย
บอกแล้วเล่นสบายเครื่องนี้เล่นได้ทุกเกม
เฮ้ย นี่คือเกมยิงเราจะดูนะ คือของผมแผ่นรองเมาส์
อ่า เป็นอะไรกับแผ่นรองเมาส์เนี่ย
ครับผม
แล้วดูอุณหภูมิดิหกสิบกว่า
ไหน หกกิกะเองแค่การ์ดจอนะ
ใช่อันนี้คือไม่ไม่ต้องไปซีเรียสเลยทั้งการ์ดจอทั้ง ซี พี ยู อ่ะหกสิบเอ็ด หกสิบหกอยู่แค่นี้เอง
โอ้ ซี พี ยู เหลือด้วย
ใช่อย่างที่บอกไงเครื่องนี้มันมีรูระบายความร้อนรอบด้านเลยไม่ร้อนไงได้ไหมได้ไหม
ไอ้ไง ได้ได้ได้ลื่นปืนเลย
ได้ไหม
ได้แล้ว
เมื่อไหร่พี่จะได้ตังน้องจ่ายมาสักที
อ๋ออ๋อเหรอ ลืมลืมเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวจ่ายเลย
ได้ครับ
<laughs> แต่ลื่นครับลื่นลื่นหกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมเนี่ย
โลเลยนะ
อ่าโอเคเลยเนี่ยเรื่องนี้ อุ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
อุ้ยไงล่ะไงล่ะเขายิงจากไหน วันนี้ตายแล้วครับ ภายในสามสองหนึ่ง <laughs> เฮ้ย โอเคครับผม
ก็น่าน่าโอเคนะครับ
โอเคมาก
จัดไปดังนั้นผมบอกได้เลยนะครับใครที่อยากได้คอมแบบนี้คอมแนวนี้ราคาเต็มเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทแต่เครื่องนี้เราลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสามารถไปสั่งได้ Advice Online ก็มีหรือจะมาหน้าสาขาแล้วก็บอกเอาเซ็ตเซ็ตนี้ก็ได้และที่สำคัญเลยคือแถมแผ่นรองเมาส์ฟรีเออใครที่อยู่ย่านรังสิตอยากจะมาซื้อคงซื้อคอมไม่ต้องไปไกลถึงฟิวเจอร์นะครับคุณสามารถเดินมาตรงนี้ได้อยู่ตรงข้าม Forest ไปนะครับผม เรียบร้อยครับ
ได้ป่ะครับขอบคุณครับ อยู่
ขอตังค์ด้วยครับ
อืมเดี๋ยวค่อยรูดบัตรเอา